เรื่องของค่าแรงตอนนี้หลายคนที่ติดตามอยู่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยมีความหวังมากเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าอย่างล่าสุดเองเนี่ยนะครับท่านนายกเองก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ได้มีคำสั่งให้ไปทำการศึกษาเรื่องของการขึ้นค่าแรงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราชการหรือว่าเอกชนก็ตามแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะสามารถปรับขึ้นค่าแรงหรือไม่ครับ
ว่าให้ศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ในการที่จะดูเรื่องเงินเดือนเพราะว่า ทางกระทรวงแรงงานเองก็ยังกำลังพิจารณา ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะยกระดับ เงินเดือนก็ต้องดูทั้งหมดทุกๆภาคส่วน ก็ให้ทางคณะทำงานไปศึกษาแล้วก็มารายงานกลับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับว่าความเป็นไปได้อย่างไร
แล้วความเป็นไปได้ในการขึ้นหลังจากศึกษาแล้วมีกรอบไหมคะว่าจะต้องขึ้นในปีงบประมาณไหนอะไรยังไงคะ
ก็ต้องมานั่งดูอีกทีนึงครับวันนี้ก็ก็ถึงได้บอกว่าต้องมีการศึกษาเกิดขึ้น
นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้เหตุผลหลังจากที่สั่งศึกษาเรื่องของการขึ้นค่าแรงว่าเงินเดือนข้าราชการและค่าแรงขั้นต่ำนั้นไม่ได้ปรับขึ้นมานานแล้วและปัจจุบันค่าครองชีพนั้นก็สูงขึ้นเยอะมีความเป็นห่วงประชาชนในทุกกลุ่มทุกส่วนทั้งเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำและเงินเดือนของข้าราชการ โดยตอนนี้ได้ให้ทางกระทรวงแรงงานไปพิจารณาเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำอยู่และภายในสิ้นเดือนนี้ก็จะมีการนำข้อมูลต่างๆนั้นมาหารือถึงเรื่องของความเป็นไปได้อีกครั้ง ส่วนการที่นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ออกมาระบุก่อนหน้านี้ว่าน่าจะไม่ได้ สี่ร้อย บาทเท่ากันทุกพื้นที่ท่านนายกก็เน้นย้ำว่านี่เป็นเหตุที่ทำให้ต้องมีการศึกษาในรายละเอียดใหม่อีกครั้ง